เอ้า ยังไงนี่ ยังไงนี่ จูดเบลลิงแฮมนะครับ มีภาษากายบางอย่างที่แสดงออกมานะ ในเกมล่าสุดที่เขาได้พาทีมดอร์ทมุนด์ไปถล่มโวกบวกมา หกประตูต่อศูนย์นะครับ มีเรื่องมีราวเลยก็ว่าได้กับภาษากายของจูดเบลลิงแฮมในครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ตั้งแต่ที่มีข่าวออกมาประกาศออกมาว่าจูดจะย้ายไปร่วมเรอัลมาดริดไม่ว่าจะสื่อไหนก็แล้วแต่ที่ประกาศออกมาผมไม่เชื่อสักสื่อจนโรมาโน่ออกมาพูด ผมก็ ยังติดอยู่ในใจนิดนึง แต่ว่าโรมาโน่มันไม่ค่อยพลาดว่ะถึงจะถึงจะเคยมีพลาดก็เหอะ แต่ให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชัวร์ใช้คำนี้ดีกว่าก็ถือก็ถือว่าเยอะที่สุดแล้วอะใช้คำนี้เลยดีกว่าก็ถือว่าเยอะที่สุดแล้วอะหลังจากนั้นมาผมก็คิดเลยว่าผมจะไม่ตามข่าวมาแล้ว <laughs> ผมจะไม่ตามข่าวจูดเบลลิงแฮมแล้วคือมันรู้สึกว่าแบบเราเรา เราให้ใจเขาไปแล้ว เราหลงหลงเขามาพักนึงแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยแต่ก็มันก็โทษเขาไม่ได้หรอกมันก็โทษที่ตัวพวกเราด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ โทษที่ลิเวอร์พูลด้วยส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่มีปัญญาไปเอาเข้ามาเองอ่ะเขาก็อยากมาอยู่แล้วด้วยแล้วเราไม่มีตังค์ไปเอาเข้ามาเองอ่ะเราไปว่าเขาก็ไม่ได้หรอกจริงไหมครับ ทีนี้เนี่ยสื่อเขาก็ประโคมข่าวกันใหญ่เลยแล้วผมก็ไม่ได้เช็คด้วยว่ามือมาจากทางไหนบ้าง ทีนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าผมก็ไถ Twitter ไปเรื่อยเปื่อยครับหาข่าวมันนี่แหละฮะแล้วก็ไปเจออยู่คลิปคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปที่จูดเนี่ยมันวิ่งมาดีใจที่หน้ากล้องฮะหลังจากที่มันยิงได้นะครับวิ่งมาดีใจที่หน้ากล้องพร้อมก็แบบด้วยท่าทางที่ฉุนเฉียวและโมโหอย่างมากเลยคือแบบ ทำมือแบบประมาณว่าพวกมึงหยุดพูดกันสักทีได้แล้วกูจะอยู่ที่นี่ทำมือแบบชี้แบบเฮียอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เฮียแบบภาษาบ้านเรา <laughs> เฮียแบบแบบ I'm here อะไรเงี้ยคือแบบว่า ถ้าให้แปลเป็นไทยก็คือแบบ พวกสื่อเนี่ยหยุดพูดกันได้แล้ว ตรูจะอยู่ที่นี่เฟ้ยประมาณนั้นนะครับก็คือจาก body language ของเขานะครับ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งทีนี้ผมก็เลยเอ๊ะแปลกใจเพราะว่าตอนผมก็ไปกดติดตามของเขาใน Instagram ไว้ด้วยนะครับก็เห็นเขาโพสต์รูปขึ้นมาเป็นภาพที่แบบหน้าโมโหโมโหหน่อยแล้วก็มีรูป คนที่ทำปากแบบซุบซิบนินทาแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษว่าล็อกนั่นหมายความว่าเหมือนกับแบบพวกมึงแบบหยุดเหมือนกับให้หยุดพูดอะไรกันสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับมันก็มาประจวบเหมาะกับคลิปคลิปนี้ฮะ อืมทีนี้เลยต้องมานั่งดูกันใหม่เลยครับว่าสรุปว่ายังไงครับว่า ข่าวที่ออกมาทั้งหมดน่ะ ชัวร์หรือมากหรือไม่ชัวร์มากน้อยแค่ไหนนี่ตอนนี้ยังไม่ทราบได้เลยนะครับไม่รู้ว่าข่าวที่ออกมาน่ะ เป็นยังไงบ้างได้รับการยืนยันแล้วจากเจ้าตัวแล้วจริงหรือเปล่ามาดริดกับดอร์ทมุนด์มีการคุยกันมากจริงมากน้อยแค่ไหนครับหรือว่าสื่อเนี่ยเป็นการนั่งเทียนกันเองของ ทางฝั่งสเปนแล้วก็ทางบิลที่เขาอยากขายข่าวแค่นั้นเองหรือนะฮะ โดยที่ความจริงแล้วเบลลิงแฮมจูดเบลลิงแฮมไม่ได้จะย้ายไปไหนเลย หรือเปล่าเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าจูดไม่ยังไม่ได้ตกลงปรงใจจะย้ายไปไหนนะครับมันก็จะไปเข้าแก๊ปกับแก๊ปแรกเลยที่บอกว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหนนะครับแล้วก็ตกลงจะอยู่กับดอร์ทมุนด์อีกปีหนึ่งเพื่อที่ค่าตัวของตัวเองจะได้ลดลงมามากกว่าครึ่งนะครับเพื่อที่ลิเวอร์พูลจะได้ มาซื้อเขาไปได้นะครับ ก็จะไปเข้ากับ gap นั้นพอดีนะครับทีนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาอีกแล้วฮะว่า จูดเนี่ยได้ปฏิเสธ สัญญาจาก ทางดอร์ทมุนด์เรียบร้อยแล้วนะครับที่เขายื่นให้สิบสี่ล้านยูโรต่อปีนะครับเพื่อที่จะไปรับยี่สิบล้านยูโรต่อปีกับเรอัลมาดริดนะครับก็มีข่าวมาว่าจูดได้ปฏิเสธออกไปแล้วนั่นก็คือเป็นข่าวล้วนๆเลยฮะจากข่าวของ สำนักข่าวที่เขาออกมาเขียนกันเองนะครับยังไม่มีออกมาจากปากของเจ้าตัวแต่อย่างใดนะฮะหรือว่าไม่ใช่แค่เจ้าตัวด้วยทีมเอเย่นด้วยก็ไม่ออกมา ปฏิเสธหรืออะไรเลยแต่อย่างใดนะครับก็อยู่กันเงียบๆเลยก็ว่าได้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยจูดไม่ได้ย้ายไปเรอัลมาดริดเนี่ยค่านายหน้าที่ทางพ่อเขาจะได้รับเนี่ยจะหายไปเยอะพอสมควรเลยพ่อของจูดที่เป็นเอเย่นอยู่นะตอนนี้นะครับจะหายไปเยอะพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนก็สถานการณ์ตรงนี้บีบบังคับให้ต้องที่จูดต้องย้ายภายในซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะฮะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยค่านายหน้าจะหายไปโอ้โหหลายล้านอยู่เหมือนกันครับก็ไม่รู้ว่าจะยังไงระหว่างเงินกับอนาคตของลูกแล้วก็ความชอบของลูกความรักของลูกนะครับจะเอาอันไหนนะผมว่ามันเรื่องที่กระอักกระอ่วนใจมากเลยสำหรับแคมป์ของจูด เบลลิงแฮมนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าบรรยากาศผมว่าอย่างเงี้ย เราอย่าเพิ่งตัดออกไปดีกว่าอย่าเพิ่งตัดออกไปดีกว่าอย่างนี้นี่ผมว่าซัมเมอร์เนี้ยน่าจะรู้เรื่องน่าจะชัดขึ้นแล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับกับ body language ของจูดที่ ที่ทำออกมาตอนนี้คือมันชัดเจนแล้วดูเขาโมโหอะดูเขาโมโหดูเขาแบบเออเขาเขาต้องการที่จะสื่ออะไรออกมาให้กับแฟนๆได้รู้ได้เห็นกันอย่างมากนะครับอ่าดูอย่างดูอย่างตอนแม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์เนี่ย เขาก็ไม่ปฏิเสธว่าเขาต้องการที่จะย้ายนะครับตอนตอนที่เขายิงแมนยูได้เขาก็ออกมามืออุดหูนะฮะผมว่าน่าจะหมายความแบบเออเขาเขาไม่ต้องการที่จะสนใจกับข่าวเขาตอนนี้เขาจะโฟกัสเกี่ยวกับไบรตัน เท่านั้นนะครับจนกว่าจะจบฤดูกาลค่อยว่ากันนะสิ่งที่แม็กอลิสเตอร์ออกมามันตีความได้ค่อนข้างจะชัดเจนครับแต่สิ่งที่จูดแสดงออกมานั้นน่ะเหมือนเขากำลังโมโหอยู่ว่าพวกสื่อเนี่ยเขียนข่าวพูดข่าวไปถึงเขาเนี่ยมันเวอร์มันมันเลยเถิดไปไหนตอนไหนแล้วโดยที่ตัวเขาไม่ได้ตอบโต้หรือว่าไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยด้วยซ้ำพวกสื่อพูดกันไปเองนะครับเขาเลยแสดงท่าทางออกมาแบบโมโหแบบนั้นนะครับว่าเขาจะอยู่ที่นี่นะฮะก็รอดูกันต่อไปครับว่ามันจะจบยังไงซัมเมอร์นี้แหละรู้เรื่อง